ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนจีนที่พูดไทยไม่ได้เลยไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนนะครับแต่ที่นี่เนี่ยจะเป็นคนจีนเลยที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่คนที่เป็นนักลงทุนจีนจริงๆเนี่ยจะเข้ามาอย่างถูกต้องแต่ในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีคล้ายๆกับนอมินีซึ่งเป็นคนไทยรายใหญ่แถวนี้เนี่ยจะลงทุนประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านน่าจะเป็นพวกระดับ เอส เอ็ม อี ของเขาอยู่ หลังจากที่สถานการณ์โควิดเนี่ยเบาบางลงนะฮะสภาพเศรษฐกิจก็เริ่มที่จะกลับเข้ามาเป็นปกติจำนวนคนจีนนะครับก็เริ่มกลับเข้ามาในเขตพื้นที่เนี่ยก็เริ่มมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งร้านอาหารเนี่ยที่เคยเงียบหายไปตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ามามากยิ่งขึ้นถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญเนี่ยจะเป็นคนจีนที่พูดไทยไม่ได้เลยไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนนะครับอย่างที่ของเยาวราชเนี่ยจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแต่ที่นี่เนี่ยจะเป็นคนจีนเลยที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาประเทศจีนเนี่ยปิดประเทศดังนั้นแล้วเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่แต่มาจากประเทศที่สามมาประกอบอาชีพผมว่าน่าจะ เจ็ดแปด ปีเกือบหรือเกือบสิบปีแล้วที่เริ่มมีการทำธุรกิจกันสมัยที่บูมบูมเนี่ยในนี้ยังมีตู้เงินสำหรับ Exchange แรกของคนจีนโดยเฉพาะการทำธุรกิจของเขาเนี่ยนอกจากจะทำร้านอาหารแล้วเนี่ยเขายังทำพวก car care พวกล้างขัดสีรถยนต์ตกแต่งรถยนต์เขาก็มีนะไปหลายประเภท คนที่เป็นนักลงทุนจีนจริงๆเนี่ยจะเข้ามาอย่างถูกต้องแต่ในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีคล้ายๆกับนอมินีซึ่งเป็นคนไทยอาจจะเป็นคนที่มีภรรยาเป็นคนไทยนะครับหรือบางคนก็มีเพื่อนคนไทยที่ทำธุรกิจด้วยกันก็ใช้ชื่อของคนไทยในการเปิดในการขอใบอนุญาตต่างๆในการจดบริษัทเนี่ยก็ใช้ชื่อของคนไทยเพื่อความสะดวกในลักษณะของการถือหุ้นแต่ในเรื่องของการบริหารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนจีนบริหารรายใหญ่แถวนี้เนี่ยจะลงทุนประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านน่าจะเป็นพวกระดับ เอส เอ็ม อี ของเขาอยู่ระดับทุนใหญ่จริงๆเนี่ยคิดว่าอาจจะยังไม่มีอย่างมาก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะร่วมทุนกันมีหลายคนคนพวกนี้เขาจะเปิดไปก่อนเปิดโดยที่ไม่ขออนุญาตพอขายเริ่มดีแล้วสัก สี่ห้า เดือนเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ของเราก็อาจจะเข้าไปตรวจสอบว่าเออคุณมีใบอนุญาตไหมธุรกรรมเกี่ยวกับของรัฐเนี่ยอย่างเช่น work permit ใบต่างด้าวหรือไปติดต่อกระทรวงติดต่อราชการใบทะเบียนการค้าอะไรต่างๆใบอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆกับคนที่เป็นตัวกลางคอยทำเรื่องเอกสารซึ่งเป็นคนไทย เขามีจุดขายและเป้าหมายเขาชัดเจน ลูกค้าก็จะเป็นคนไทยด้วยนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจ้างพวกยูทูบเบอร์โฆษณาทางโซเชียล วัยรุ่นเนี่ยก็จะดู YouTube แล้วก็จะตาม YouTube กันมาทาน เรื่องร้องเรียนเท่าที่ทราบเนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามีนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็นการค้าขายคนละประเภทกัน เขาจะค้าขายอาหารของจีนอยู่แล้ว ซึ่งคนที่รับประทานอาหารจีนเนี่ยก็จะไม่มาทานอาหารของคนไทยอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะไม่มีในเรื่องของการแย่งลูกค้าหรือแย่งกันทำมาหากิน ส่วนใหญ่เขาจะแข่งกันเองซะมากกว่าในหมู่ของคนจีน เพราะว่าขายอาหารประเภทเดียวกัน ในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่ามันใกล้สถานทูตเขา เขามีอะไรเนี่ยเขาสามารถที่จะดีลกับสถานทูตเขาได้สะดวก ในส่วนของห้วยขวางเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทำเลของที่อยู่อาศัย เรื่องค้าขายอาจจะยังไม่ค่อยมี เขาเลยอาจจะมองเห็นโอกาสในเรื่องธุรกิจ ทำไมไม่ไปเยาวราช เขาบอกว่าเหมือนกับว่าเยาวราชเนี่ยมันแน่นไปหมด โอกาสที่เขาจะไปแข่งขันกับคนเก่าเนี่ยมันค่อนข้างยาก ดังนั้นถ้าเขามาเปิดตลาดใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายกว่าบางคนเคยเป็นนักท่องเที่ยว พอท่องเที่ยวแล้วก็แสวงหาโอกาสทางธุรกิจ เที่ยวสัก สองสาม ครั้ง แล้วก็ดูแล้วมันมีโอกาสทางธุรกิจ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะมาลงทุน อาจจะเป็นเหมือนกับแบบเราเป็นจังหวัดหนึ่งของเขาอะนะ คนจีนคงจะอยู่เยอะมาก จนกระทั่งมันเหมือนกับแบบไชน่าทาวน์ คงไม่มีคนอยากจะเรียกไชน่าทาวน์แล้วอาจจะเป็นมณฑลห้วยขวางไปเลยดีกว่า เดินไปที่ไหนก็มีแต่คนจีน น่าจะเป็นหนึ่งในมณฑลของประเทศจีนก็คือมณฑลห้วยขวางนะครับ ในร้านเขาเนี่ยอาหารเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาเอามาจากเมืองจีนหมดเลย น้อยมากที่ใช้วัสดุจากประเทศไทย ดังนั้นเงินที่เขาได้เนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะขนกลับประเทศได้พอสมควร เรื่องของการเงินเขาเนี่ยเขาน่าจะเอาเงินไว้ที่เมืองไทย เนื่องจากประเทศเขาเป็นคอมมิวนิสต์ ดังนั้นเรื่องของการตรวจสอบที่มาของเงินเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องการเอาเงินไว้ที่ประเทศเขา ซื้อทรัพย์สินอย่างเช่นซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรพวกเนี้ยเมืองไทยน่าจะเป็นบ้านหลังที่สองของเขา ก็เป็นโอกาสของเรา ถ้ามองในเรื่องของธุรกิจ การที่เขาเข้ามาแล้วมาประกอบอาชีพร้านอาหารเนี่ยหรือว่าทำธุรกิจในประเทศไทยหรือในเขตห้วยขวางเนี่ยมันก็เป็นโอกาสต้องมีการจับจ่ายใช้สอยอาคารห้างร้านต่างๆเนี่ยที่เขาประกอบเนี่ยเขาต้องมีการเช่าคนไทยที่มีอาคารพาณิชย์หรือมีบ้านที่พักเนี่ยที่คนจีนสามารถไปเช่าได้เนี่ยก็จะได้มีรายได้สุดท้ายแล้วทางเขตทางกรุงเทพมหานครก็สามารถที่จะจัดเก็บภาษีรายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเงินก็จะเข้าหลวงเข้ารัฐถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการควบคุมให้เขา ปฏิบัติตัวตามกฎหมายตามกฎระเบียบของประเทศไทยแล้วก็ตามข้อบังคับต่างๆในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการประกอบธุรกิจอาจจะต้องมีให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาจะต้องทำตัวยังไงทำให้มันถูกกฎหมายเปลี่ยนไปรายได้เข้าประเทศเข้ารัฐแน่นอนว่าแถวนี้มันก็จะทำให้ค้าขายกันดีมากยิ่งขึ้น